เหรียญสิบบาทโลหะสองสีวาระที่สามสิบห้าเหรียญครบเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์กาบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์เหรียญสิบบาทโลหะสองสีที่ระลึกวันนี้นะครับมีหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนั่นก็คือเหรียญครบเจ็ดสิบสองปีกรมธนาลักษ์นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสําคัญ อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นการครบรอบนะครับของกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นกรมที่ดูแลนะครับในเรื่องเงินตานะครับเงินตาการผลิตเหรียญกระสาบต่างๆและเหรียญที่ท่านกําลังคุยอยู่นี้นะครับกรมธนารักษ์ก็เป็นผู้ผลิตขึ้นมานั่นเองนะครับรวมถึงเหรียญอื่นๆที่อยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับก็เรียกว่ามีความสําคัญอย่างยิ่งและนี่เป็นการครบ นี่เป็นการเหรียญที่ครบ72ปีของกรมธนารักษ์นะครับจึงมีความสำคัญไม่แพ้กันเอาล่ะเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่าเหรียญน,นี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลิเมตรนะครับมีน้ำหนัก8.5กรัมมีการครบร,รอบวาระนะครับวันที่23พฤษภาคมปีพุทธศักราช2548มีการประกาศออกใช้งานเหรียญกระสาบนี้คือวันที่10 พฤษภาคมปีพุทธศักราช2548มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น3ล้านเหรียญด้วยกันสำหรับเหรียญกษะสาบนะครับในชนิดราคาอื่นๆนะครับในวาระเดียวกันก็จะมีเหรียญชนิดราคา20บาททั้งแบบขัดเงาและธรรมดาที่หน้าตาเหมือนกันนะครับที่หน้าตาเหมือนกัน เอาละเรามาดูรวดลายของเหรียญกันดีกว่านะครับสำหรับรวดลายของเหรียญครบ72ปีกรมธนารักษ์นั้นด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากลท้ายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทยโดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับทั้งสงข้างของเหรียญเลยนะครับอันนี้ดูรวดลายด้านหน้าของเหรียญเดี๋ยวพอกลับพลิกกลับไปชมนะครับพลิกกลับไปด้านหลังเพื่อชมเพื่อชมด้านหลังของเหรียญรวดลายของด้านหลังกันนะครับ พี่กลับมาด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมธนารักษ์และรอบเครื่องหมายดังกล่าวมีเลข72นะครับเรียงรายอยู่โดยรอบภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าครบ72ปี23พฤษภาคม2476ถึง2548 ด้านล่างมีข้อความบอกชนิดราคา10บาทนะครับโดยมีจุดกลมขั้นอระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับดูให้ดีนะเห็นไหมเห็นเหรียญมีเลข72อนะครับอยู่ในในบริเวณตรงเหรียญที่เป็นสีทองนะครับนะครับมีเลข72อยู่ เอาละเรามาดูรายละเอียดหรือประวัติความเป็นมาของกรมธนารักษ์กันดีกว่านะครับจะได้เรียนรู้ความรู้ไปด้วยนะครับกรมธนารักษ์จัดขึ้นโดยการรวบมโดยการรวมกรมพระคลังหมหาสมบัติกรมเงินตากรมรักษาที่หลวงและกรรมปนานะครับกับกรมกสาศิตริกรมกระสาิทธิการเข้าด้วยกันนะครับเมื่อวันที่ 23พฤษภาคมปีพุทธศักราช2476นะครับนั่นคือเป็นการกําเนิดนะครับของกรมธนารักษ์นั่นเองนะครับตามพระราชกิจสฎีกาการจัดวางระเบียบกรมในกระทรวงคลังนะครับพุทธศักราช2476โดยใช้ชื่อว่ากรมพระคลัง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมคลังเมื่อวันที่9 0 0ธันวาคมปีพุทธศักราช2,476ตามพระกฤษฎีกาจัดวางระเบียบราชการนะครับสำนักงานและกรมในการกระทรวงการคลังนะครับพุทธศักราช2,476จากนั้นได้มีพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมปี2,495 พระราชบัญญัติโอนอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับราชการของกระทรวงทบวงกรมซึ่งได้มีการปรับปรุงใหม่ปีพุทธศักราช2495จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อจากกรมคลังเป็นกรมธนารักษ์เมื่อวันที่12มีนาคมปีพุทธศักราช2495ตาบจนปัจจุบันนั่นเอง สถานที่ตั้งทำการกรมธนารักษ์ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังบริเวณริมถนนเขื่อนขันนิเวศตั้งแต่มีการจัดตั้งกรมเป็นต้นมาจนถึงปี2502นะครับต่อมาในปี2503ได้ย้ายที่ทำการนะครับจากพระบรมมหาราชวังมาตั้งอยู่ถนนจักกรพงษ์แขวนชนะสงครามเขตพระนคร และในปีพุทธศักราช2535ได้ย้ายที่ตั้งทำการจากถนนจากกระพง์นะครับมาอยู่บริเวณกระทรวงการคลังถนนพระราม6แขวน3เสนในเขตพยาไทกรุงเทพมหานาครจนถึงปัจจุบันนั่นเองกรมธน,นารักษ์มีหน่วยงานในสังกัดที่มีสำนักงานตั้งอยู่ภายนอกอาคารกรมธน,นารักษ์ได้แก่สำน,นักสำนัก ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินนะครับตั้งอยู่ที่ซอยรามบุตรตีถนนเจ้าฟ้าแขวงชนะสงครามเขตรพระนครกรุงเทพมหาคนครแล้วก็สำนักบ,บริหารเงินตาตั้งอยู่ถนนพระโโยธินตามบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแล้วก็สำนักประเมินราคาทรัพย์สินตั้งอยู่ที่อาคารรัฐประสาทรัฐประสาสะนะพักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ80พรรษา5ธันวาคม2550ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักกระสาบตั้งอยู่ถนนพ่อโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดประทุมธานีแล้วก็ศูนย์บริหารจัดการเหรียญกระสาบนะครับจะมีทั้งหมด6แห่งด้วยกันศูนย์บริหารจัดการเหรียญกระสาบจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุนบนลราชธานีจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนครศรี อ่อนครสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดสงขลาจังหวัดสุร,ราษฎร์ธานีนะครับนั่นคือ6แห่งนอ,อนอกจากนี้ยังมีบริษัทธนารักษ์ฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกรมธนารักษ์ตั้งอยู่ที่นถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะครับนี่คือประวัติความเป็นมาของกรมธนารักษ์นั่นเองโดยวิสัยของ ถ้าเ,เรามาดูวิสัยทัศน์ภนรกิจและภารกิจกันวิสัยทัศน์ของกรมธน,นารักษ์ได้แก่บริหารทรัพย์สินของแผ่นดินอย่างเบื้องอาชีพนะครับด้วยหลักธรรมะที่บ้านเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่สมดุลน,นะครับย,ยั่งยืนภารกิจนะครับเป็นการบริหารจัดการราชพัสดุให้เกิดประสิทธิภาพสูงส,สุดทั้งในเชิงเศรษฐศาสตร์สังคมและสิ่งแวดล้อมสองนะครับก็จะเป็นการประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ให้ได้มาตรฐานสากลสามผลิตและ บริหารจัดการเหรียญกระสาบให้เพียงพอต่อความต้องการในระบบเศรษฐกิจ 4. จัดแสดงเผยแพร่และดูแลรักษาทรัพย์สินมีค่าของรัฐนะครับตามหลักวิชาการเพื่อสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาตินั่นเองภารกิจที่สำคัญของกรมธนารักษ์นะครับ1ปกครองดูแลบำรุงรักษาบำรุงรักษาให้ใช้จัด ประโยชน์นะครับจัดทํานิติกรรมและดําเนินการในเรื่องต่างเกี่ยวกับราชพัสดุตามกฎหมายว่าด้วยราชพัสดุ 2. จัดทานําออกใช้และรับคืนเหรียญกระสอบและดําเนินการเกี่ยวกับเงินตาตามกฎหมายว่าด้วยเงินตาและงานรับจ้างทําของนะครับ 3. รับจ่ายควบคุมเงินคงคลังให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง 4. ดําเนินการเกี่ยวกับการกําหนดราคาประเมินทุนทรัพย์ของอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน 5. จัดสแสดงเผยแพร่และอนุรักษ์ทรัพย์สินมีค่าของรัฐและจัดจําหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามระเบียบกรมธนารักษ์เคมีคือเรื่องราวที่สําคัญนะครับของเหรียญกระสาบโลหะสองสีวาระที่35เหรียญครบ72ปีกรมธนารักษ์